เรามาดูกันนะคะว่านภัสปักเป็นรูปอะไรนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ พี ยู ที นะคะนภัสปักเป็นชื่อตัวเองนั่นเองนะคะ ไอเดียง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่หลายๆคนนำไปใช้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกับนภัสนะคะ ช่องนภัส channel นะคะ ได้ยินไหมคะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวนภัสขออนุญาตเปิดแมสแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นภัสจะเอาอะไรมาสอนทุกคนอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้าทุกคนเห็นผ้าทุกคนจะต้องอ๋อผ้าเหลือจากใบที่แล้วแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็แล้วแต่เราซื้อมาแล้วนะคะ ของทุกอย่างเรามันต้องมีประโยชน์นะคะ เราซื้อมาแล้วอะไรที่เราสามารถทำได้เราต้องทำให้มันครบนะคะ ใครได้ดูคลิปของนภัสแล้วนะคะ ประโยชน์ล้วนๆเลยค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์เลยว่าวันนี้นภัสจะมาสอนอะไรทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นภัสก็จะมาสอนทุกคนนะคะ ทำกระเป๋าใส่โทรศัพท์ค่ะทุกคน หลายๆคนคงทำกันเป็นหลายรูปแบบแล้วเนาะ แต่วันนี้นภัสก็คือจะมาสอนในรูปแบบที่ทุกคนน่าจะยังไม่เคยทำ เอาเป็นว่าวันนี้เป็นแบบที่ทุกคนต้องโอเคมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู pattern กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นพนังนะคะ นี่เห็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาสวยงามขนาดไหน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลย พนังของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะทุกคน ความกว้างนะ ตรงนี้อยู่ที่ประมาณเซนครึ่ง หรือว่าประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ตัวนี้ขนาดนะยังไม่ได้เผื่อเย็บนะคะทุกคน อ่ะ ตัวนี้นะคะ หนึ่ง หนึ่งชิ้นนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น pattern ชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความกว้างก่อนนะคะ ตัวนี้ความกว้างนะคะอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว ความสูงนะคะ ความสูงอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งนะคะ ขนาดไซส์มาตรฐานนะคะ ในการใส่โทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นให้ทุกคน slope นะคะ สี่มุมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น pattern ของเรานะคะ โอเค pattern ของเราก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมต่อไปนี้ก็คือผ้าสีเดิม เห็นไหมคะว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะจะใช้เป็นผ้ากาว อ่า เขาเรียกว่าใยกาวหนึ่งหน้านั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะทำให้เราทำงานได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช้ผ้ากาวเหมือนนภัสก็คือใช้เป็นใยปกติได้เลยนะคะ ตัวนี้นภัสเป็นใยใช้ใยกาว เพื่อว่าเดี๋ยวนภัสจะไปรีดนะคะ เพื่อให้มันติดนะคะ ตัวนี้ก็คือจะทำให้นภัสทำคลิปสอนได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้ให้ใช้สอง สองชุดนะคะ ก็คือใยแล้วก็ชิ้นหน้า แล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ตัวนี้สองเซตนะคะทุกคนอ่าจากนั้นผ้าซับในนะคะเหมือนกันนะ ผ้าซับในสองชิ้น แล้วก็กาวสาลูด้วยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นตัวพนังนะคะ พนังนะคะ ก็คือขนาดนะคะ เผื่อเย็บแล้วนะคะ ตัวนี้ให้ตัดนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการสันคบแบบนี้นะคะ ตัวนี้เพราะฉะนั้นพนังนะคะ ให้ทุกคนตัดเผื่อนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบนะ ตัวนี้ให้เตรียมพร้อมผ้ากาวสาลูนะคะ ตัวนี้อีกหนึ่งเซตนะคะ จากนั้นก็จะมีผ้ากุ้นนะคะ แล้วก็ซิปนะคะ ซิปเราใช้ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้หุ้มหัวซิปมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว ถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อตัวนี้นะคะ แนะนำให้ใช้เป็นตัวคอม้าก็ได้นะ ที่เราสามารถใช้ผ้านะคะ ใช้ผ้าทำเองนะคะ แล้วก็ห้อยนะคะ ตัวนี้เป็นอ c เซสซอรี่อีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งจะทำให้กระเป๋าของเราออกมาสวยงามนะคะ อีกหนึ่งตัวก็คือไฮไลท์ของกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ วันนี้นภัสจะนำเสนอนะคะ เม็ดกระดุมนะคะ วันนี้เดี๋ยวติดตามได้เลยนะคะ ว่านภัสจะเอากระดุมนะคะ มาทำอะไรกับ กระเป๋าใส่มือถือใบนี้นะคะ วันนี้จะพาทุกคนสนุกแน่ๆค่ะ กับกระดุมนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าใครมีกระดุมเหลือใช้นะคะ สามารถเอามา advance นะคะ สามารถเอามาทำเอามาดีไซน์เอามาตกแต่งนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้อย่างที่นภัส จะทำในวันนี้สามารถมาซื้อได้นะคะ ตัวนี้หนึ่งกล่องเลยนะคะ รวมไซส์นะคะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่จะอยู่ในกล่องเดียวกันเลยนะคะ ตอนนี้ที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตของเรานะคะ ขายกล่องละ ห้าสิบเก้า บาทนะ ตัวนี้มีทุกสีนะคะ แต่วันนี้นภัสเลือกเป็นโทนสีน้ำตาล เพราะส่วนตัวเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นคนที่ชอบโทนน้ำตาลมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นภัสจะพาทุกคนตกแต่งนะคะ ด้วยเม็ดกระดุม เดี๋ยวเราจะออก เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทุกคนนะคะนำผ้าตัวพนังนะคะ ไปรีดผ้ากาวนะคะ ไปรีดผ้ากาวมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ อ่าตัวซับในไปรีดกาวสาลูมาให้เรียบร้อย ชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะนำไปรีดมาให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรานำมาตัดตามขนาดแพทเทิร์นนะคะ โอเคนะคะทุกคนตัวนี้เรารีด ตัว pattern มาแล้วนะคะ ชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะ ตัวนี้นภัสก็ตัดขนาดตาม pattern นะคะ โดยเอา pattern มาวางแล้วก็ทุกคนต้องเผื่อนะคะ ตัวนี้เพราะว่า pattern จะเป็นขนาดยังไม่ได้เผื่อเย็บนะคะ ให้ทุกคนนะคะเผื่อเย็บด้วยนะคะเนี่ยนภัสเผื่อเย็บหนึ่งตีนผีนะคะ ทั้งสองชิ้นเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชิ้นนี้ค่ะทุกคน ชิ้นนี้ตอนแรกที่นภัสแจ้งไปนะคะว่าตัวเนี้ย ให้เรานำตัวพนังนะคะ ตัวนี้นะให้เรานำไปรีดผ้ากาวนะคะ คือเราจะต้องเอาสองชิ้นนี้สันทบกันแบบนี้นะ เสร็จแล้วให้เอา pattern มาวางนะคะ ขนาดเราก็ต้องเผื่อเย็บโดยรอบเหมือนกันนะทุกคน พอเรา ใช้ปากกาเขียนผ้านะคะ วัดขนาดโดยรอบแล้วนะคะ ให้ทุกคนเว้นช่องกลับผ้าไว้นะคะ ตรงนี้นะ เว้นช่องกลับผ้าไว้ประมาณสามนิ้วเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน จากนั้นเดี๋ยวให้ทุกคนไปเย็บนะคะ เย็บย้ำนะคะ จากมุมนี้นะ เย็บนะคะ แล้วก็เลี้ยวมาตาม pattern เลยนะคะ เลี้ยววนมานะคะ จนมาถึงตรงนี้ก็ให้ทุกคนย้ำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับออกมาเป็นด้านถูกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเย็บ ชิ้นนี้แล้วก็กลับออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัวนี้พอเรากลับออกมาแล้วนะคะ ทุกคนมันก็จะเป็นพนังเล็กๆแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสอยปิดแผลตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราสอยตัวพนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงไฮไลท์ของกระเป๋าใบนี้แล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะนำกระดุมนะคะ ตัวนี้มาตกแต่งนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษเลยนะคะ หลายๆคนนำไปใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ากระดุมในกล่องนี้มันจะมีกี่ไซส์นะคะ ตัวนี้เราเทออกมาเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ ว่าใครจะดีไซน์เป็นในรูปแบบไหนนะคะ โทนสีน้ำตาลมันจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเลือกเป็นโทนสีสว่างนะคะ สามารถปักเป็นรูปดอกไม้ นู่นนี่นั่นอะไรก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่านภัสจะ ตกแต่งเป็นอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะนภัสได้ตกแต่งเม็ดกระดุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านภัสปักเป็นรูปอะไรนะคะ แป้วนี่เลยค่ะ พี ยู ที นะคะนภัสปักเป็นชื่อตัวเองนั่นเองนะคะ ไอเดียง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่หลายๆคนนำไปใช้ได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราตกแต่งนะคะ เราออกแบบทีนี้เราก็จะมา นำผ้าชิ้นนอกนะคะนำมาประกบกับผ้าซับในนะคะนะคะ โดยประกบผิดชนผิดแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเนาโดยรอบนะคะ ตรงนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะทุกคนอ่าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะอ่ะชิ้นหลังนะคะ กระดุมของเราเนี่ยบอกได้เลยว่าเยอะมากนะคะ เราสามารถตกแต่งได้หลายใบมากๆเลย อย่างตัวเนี้ยนภัสก็เอาไซส์ใหญ่ๆนะคะ อันนี้จะเห็นเห็นแบบพื้นที่ด้านหลังว่างๆนะคะนภัสก็เลยนำมาตกแต่งชิ้นหลังด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ทุกคนเนี่ยเรียงตามไซส์นะคะ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานำมาวางนะคะ แล้วก็เนา จากนั้นเราก็ตัดส่วนต่างทิ้งได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็นำผ้ากุ้นนะคะ มากุ้นทั้งสองชิ้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะกุ้นทั้งสองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรากุ้นเสร็จนะคะ เราก็ไปเย็บนะคะ เก็บกุ้นให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้นภัสก็กุ้นนะคะ ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหาจุดกึ่งกลางนะคะ ตัวนี้คือจะเป็นด้านบนกระเป๋า ตัวนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ เราหาจุดกึ่งกลางนะคะ ของตัวชิ้นกระเป๋านะคะ ชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นสอยกันนะคะอ่ะเสร็จแล้วเราก็มาดูพนังนะคะ เรามาเอาชิ้นพนังนะคะ ตัวนี้นะ เราหาจุดกึ่งกลางเหมือนกันนะคะ จากนั้นเราก็ประกบค่ะ แบบนี้นะ ก็คือจริงๆอ่ะตัวนี้มันไม่มีด้านผิดด้านถูกนะทุกคน ก็คือให้เรานะคะ ประกบแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมันก็จะพลิกออกมาแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องมาติดอีกข้างนึงนะคะ ก็คือเราจะเอาระหว่างกลางนะคะ แบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราพัดทำให้ดูแล้วกัน
เดี๋ยวเราหาจุดกึ่งกลางก่อน มันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เนี่ยเหมือนกับเราไล่ขึ้นมาประมาณนี้เลย เดี๋ยวนภัสหนีบให้ดูก่อน เหมือนกับว่ามันจะต้องมีพนังขึ้นมานิดนึงอะนะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเราจะเริ่มสอยจากจุดกึ่งกลางนะคะ สอยซ่อนได้นะ สอยขึ้นมาจนสุดนี่ แล้วก็สอยฝั่งนี้มาจนสุดนี่นะคะ จากนั้นเราก็จะมาสอยฝั่งนี้นะคะ เราก็จะมาหาจุดกึ่งกลางของชิ้นนี้ เราก็จะมาประกบแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาสอยฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ทำวิธีเดียวกันก็คือสอยจากจุดกึ่งกลางขึ้นมา สอยจากจุดกึ่งกลางขึ้นมา ซึ่งทรงกระเป๋าตรงนี้มันก็จะมีความกว้างนะคะ ก็จะมีช่องสำหรับใส่โทรศัพท์นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาสอยทั้งสองชิ้นให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวนภัสจะมาอธิบายนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ
โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้นภัสก็สอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนภัสสอยพนัง มันก็จะมีความกว้างของกระเป๋านะคะเนี่ยค่ะนภัสก็จะสอยนะคะเนี่ยโดยรอบเลยนะคะ มาฝั่งนี้อ่ะลืมบอกทุกคนว่าตรงเนี้ยทุกคนต้องยัดไส้ไก่เข้าไปนะคะ ตรงเนี้ยซ่อนเข้าไปแล้วก็สอยด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาคล้องตัวสายห้อยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่มีเป็นตัวนี้ก็คือจะทำเป็นตัวดีก็ได้นะคะที่จะทำเป็นคอม้าห้อยนะคะ แต่ตัวเนี้ยนภัสใช้เป็นสายหนังสำเร็จรูปเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการติดซิปเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับออกมาแล้วก็สอยซิปนะคะ ซิปของเราจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว เราจะสอยซิปมือนะคะ โอเค เดี๋ยวนภัสขอสอยซิปให้เสร็จเลยเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเสร็จแล้วค่ะทุกคน กระเป๋าใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นภัสนะคะ ตกแต่งด้วยกระดุมนะคะ ตัวนี้อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ไอเดียเก๋ๆแบบนี้นะคะ ทุกคนลองเอาไปทำตามดูนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความกว้างมากๆนะคะ ด้านในนะคะ ตัวนี้สามารถใส่ได้โทรศัพท์ รุ่นไหนก็ใส่ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวนภัสจะลองดูตัวใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้อ่ะนี่เลย ลองใส่ดูเนาะเนี่ยเห็นไหมคะ ตัวนี้ขนาดโทรศัพท์เครื่องใหญ่มากๆแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเนี่ยสามารถจุได้เยอะมากๆเลยเนี่ยด้านหลังก็เก๋นะคะ ด้านหน้ายิ่งไฮโซเลยนะคะ ตัวนี้ไอเดียง่ายๆแบบนี้นะคะ เราตกแต่งด้วยกระดุมนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเพจมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนภัสก็เอาไอเดียง่ายๆมาฝากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง NAPUT Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ